สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะมาสอนวิธีการใช้งานตัว magnetic contactor นะครับ กับ relay ตัวนี้ที่ต่อมาจาก ESP32 ของเรานะครับ พอดีมีโปรเจกต์ตัวนี้พอดีนะครับกำลังทดลองอยู่ก็เลยมาทำคลิปแยกวิธีการต่อใช้งานตัวนี้นะครับ ก็อันดับแรกนะครับตัว magnetic เนี่ยก็จะเป็นเหมือนรีเลย์นะครับที่เรานำไปขับโหลดที่มีกำลังสูงๆนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ magnetic ตัวนี้นะครับก็จะมีคอยเหมือนรีเลย์นะครับ แต่คอยตัวนี้ใช้ไฟ 200 ถึง 240 โวลต์นะครับ เมื่อเราจ่ายไฟไปที่คอยนะครับ 220 โวลต์เนี่ยขา 3 ขานะครับเฟส 3 เฟสทั้งบนนะครับ ก็จะจ่ายไฟลงมาให้ 3 ขาข้างล่างนี้นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัวตัดต่อนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวเขาเรียกว่า overload relay นะครับ พอตัวนี้นะครับมันมีกระแสไหลผ่านที่ตามที่ค่าที่เรากำหนดไว้นะครับ ตัว overload ตัวนี้มันก็จะทำงานนะครับ โดยจะมีขา NC นะครับ 2 ขานี้กับขา NO 2 ขานี้ให้เราต่อไปใช้งานนะครับ โอเค วิธีการต่อกับเจ้ารีเลย์ตัวเล็กนะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจกต์ตัวนี้พอดีนะครับ เพื่อนๆที่มีพวกบอร์ดนะครับรีเลย์ต่างๆ แบบนี้นะครับ ก็สามารถนำไปต่อวงจรแบบนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะนำไปขับ magnetic นะครับโอเค อันดับแรกนะครับ ให้เราหาสายไฟมาอย่างนี้นะครับ ก็คือต่อไฟ line กับ neutral มานั่นเองนะครับ สีฟ้าจะเป็น neutral นะครับ สีแดงจะเป็นลาย ผมก็เอาสีฟ้ามาเข้าตรงนี้เลยนะครับส่วนสีแดงนะครับมาเข้าขา NC นะครับ normal close ของ overload นะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วมันจะมีตัวเลขนะครับ ทางถ้าเกิดคนที่ชำนาญเขาจะคุยกันเรื่องตัวเลขของขานะครับเป็น 95 กับ 96 นะครับ เข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็นำสายไฟมาอีกหนึ่งเส้นนะครับ ต่อเข้ากับขา NC อีกข้างหนึ่งนะครับ มาเข้า รีเลย์ของเรานะครับ ตัวรีเลย์ของเราก็จะมีขา Common แล้วก็ขา NO NC เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ให้เราเอามาใส่ขา Common นะครับ ก็คือขาตัวกลางเนาะ จากนั้นก็เอาสายมาอีกเส้นหนึ่งนะครับ ต่อจากขา NO ของรีเลย์ตัวเล็กนะครับ นำไปเข้าอีกขาหนึ่งของ Overload นะครับ ของคอย Overload นะครับ เช็คชัวร์นะครับ เช็คชัวร์ให้ถูกต้องเนาะ มี line กับ neutral มาทางนี้นะครับ neutral ต่อมาที่ ขาคอยข้างบนหนึ่งข้างนะครับ ส่วนลายมาที่ overload ที่เป็น NC นะครับหนึ่งข้าง ส่วนอีกข้างหนึ่ง ต่อเข้ามาที่ขา common ของรีเลย์นะครับ จากนั้น จากขา NO ของรีเลย์นะครับ มาเข้าคอยอีกข้างหนึ่งของ Overload นะครับ แค่นี้เราก็สามารถควบคุม Overload Relay ผ่าน ESP32 เราได้แล้วนะครับ ตัวนี้ของผมลอง เป็นปุ่มกดนะครับ ปุ่มกดเพื่อให้รีเลย์ตัวนี้ทำงานนะครับ แล้วก็ปุ่มตัวนี้ให้รีเลย์ดับนะครับ แล้วก็มีแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว control ด้วย นะครับ on off ก็เดี๋ยวจะลองกันเลยนะครับ อันนี้ผมจะเสียบปลั๊กไฟเลยนะครับ มันเป็นปลั๊กไฟตัวนี้นะครับ ผมก็เสียบเข้ากับไฟบ้านเราเลย ตัวนี้ผมเช็คแล้วนะครับ เป็น neutral กับไลน์ เสียบเข้าไปแล้วนะครับ ผมจะลองควบคุมด้วย มือถือนะครับ ตอนนี้ ตัว magnetic ก็ทำงานแล้วนะครับ ไฟจากข้างบนเนี่ยมันก็จะมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ เป็นสวิตช์ให้เราละ off นะครับ พอ off เสร็จปุ๊บ มันก็ตัดจากออกจากกันแล้วนะครับ การทำงานของ Overload Relay นะครับ เมื่อกระแสมันถึงค่าที่ต้องการหรือว่าค่าที่เรากำหนดไว้นะครับ ขาสองขานี้นะครับ มันจะจากกันนะครับ พอจากกันแล้ว ไฟก็ไม่ครบวงจรไม่มีไฟไปเลี้ยงคอยนะครับ ตัวนี้ก็จะตัดการทำงานเหมือนกันนะครับ เขาจะเอาไว้ตัดเวลาที่ ต้องการดูว่ามันมีการช็อตหลังจาก โหลดใช้งานหรือเปล่าอะไรนี้นะครับ ถ้าเกิดมันช็อตก็ให้มันตัดวงจรอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็วิธีการต่อ magnetic นะครับ ร่วมกับบอร์ด ESP32 เรานะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจกต์ที่กำลังใช้งานกับตัวนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ มันสามารถ กดปุ่ม on overload นะครับ แล้วก็กดปุ่ม off overload ได้ นะครับ แบบนี้สามารถ ดูอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิเป็นตัวนี้ ดูอุณหภูมิผ่านหน้าจอ LCD นะครับ มีแรงดันกระแส ทั้ง 3 เฟสนะครับ แล้วก็สามารถ ส่งข้อมูลเข้าไปที่ตัว Google Sheet ให้ด้วยนะครับ ทั้ง 3 เฟส นะครับ ตัวนี้ แล้วก็นอกจากนั้นสามารถแจ้งเตือนผ่านทางไลน์ได้ด้วยนะครับ เรียกว่ามัดรวมเลยนะครับ ตัวนี้ ลองดูใหม่ โอเค ลองสั่งผ่านมือถืออีกรอบสิ ตอนเรากดสวิตช์นะครับ ตัวนี้ มือถือมันก็จะ ซิงค์ด้วยนะครับ off ลอง on ผ่านมือถือ โอเคนะครับ โอเค ขอบคุณครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ